ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนชาโค กรองชาโคนะครับเบนซ์ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ เครื่อง สามร้อย อี แก้ปัญหา กลิ่นน้ำมันเข้าห้องโดยสารนะครับ เนี่ยตัวกรองชาโคจะอยู่ที่ล้อหลังล้อหน้าซ้ายครับ ใต้แผงพลาสติกนี่เป็นตัวกรองชาโค เทียบนะครับจาก Lazada ร้านจากหลังวัดโสมนะครับ นะก็ถอดล้อหน้าก่อนนะครับแล้วก็มาลื้อ ตัวแผงพลาสติกซุ้มล้อออก นะครับเราจะเจออยู่ด้านหลังล้อหน้าซ้าย ตัวนี้นะก็เปิด ออกมา นะครับ เปิดพลาสติกซุ้มล้อมาเราจะเจอตัวกรองชาโคนะครับจริงๆแล้วจะเป็นสีดำนะตัวนี้ อันนี้น่าจะเกิดจากการทำสีรถมานะครับ พ่นโดนเนี่ยปัญหาครับ ท่อ ยางแตก ฉีกขาดหลุดจากกันเลยครับ เปื่อยน่าจะเป็นท่อติดรถมาเลยครับสามสิบกว่าปีแล้วนะต้องยกให้เขาบ้าง นะเนี่ยตัวปัญหา แล้วมันจะไหลเข้ารูที่ตัวถังเข้าไปช่องแอร์รถยนต์พอดีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยๆถอดออกมานะครับ การถอดก็โยกๆหน่อยครับโยกๆแล้วก็ดึงโยกแล้วก็ดึงนะครับเขย่าเขย่าดึง ก็จะหลุดออกมานะครับ จะมีน้ำหนักหน่อยตัวนี้นะครับ ของแท้เลยครับตัวนี้แท้เยอรมันแท้ติดรถ ตัวนี้เป็นเศษท่อที่มันฉีกขาดติดอยู่กับท่อแวคคัมท่ออากาศ เดี๋ยวเรามาถอดออกทีหลัง เข้าไปเปิดกระโปรงรถดู ดูเส้นนี้เป็นไหน อ่า นี่คือกล่องตะโกมีสามท่อนะครับ เส้นเล็กเส้นกลางเส้นใหญ่ ไปไหนบ้างไม่รู้ครับ แต่รู้ว่ามันขาดตัวนี้เราก็เทียบเลยครับเทียบอะไรบ้านเรานี่แหละครับ เป็นท่อน้ำมันครับ ฉีกแตกรายงามหมดนะครับพวกนี้ เปลี่ยน ใช้ท่อน้ำมัน ไปร้านอะไหล่แล้วเทียบเลยครับ นี่เป็นเบอร์อะไหล่เทียบ นะเสร็จแล้วก็ใส่กลับตามเดิมครับ เรียบร้อย คิดว่ากลิ่นน่าจะหายครับงานนี้ เพราะ ทำมาหมดแล้วครับอันนี้เป็นส่วนสุดท้ายแล้วครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวได้ผลยังไงจะมารายงานในคอมเมนต์อีกทีครับ สวัสดีครับ